สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง Twin Flame มีมากกว่า 1 คนไหม อันนี้อาจารย์บอกเลยค่ะว่าณปัจจุบันขณะเขาแยกแค่มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือมีแค่ 2 คนค่ะ ก็คือมีพลังงาน feminine ก็คือพลังงานผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์กับพลังงาน masculine ก็คือพลังงานผู้ชายศักดิ์สิทธิ์ ผู้หญิงจะเป็นพลังงานหยินค่ะ พลังงานแห่งความเย็น ส่วนผู้ชายจะเป็นพลังงานความร้อน ก็คือจะเป็นหยางอะค่ะ เพราะฉะนั้นแค่มีแค่ 2 คนก็ reunion ยากแล้วนะ ถ้ามีมากกว่านี้คุณดูเอาแล้วกันว่ามันจะมีการ reunion หรือว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือว่าทำภารกิจกันสำเร็จเนี่ยมันเป็นข้อดีตรงที่ว่าสามารถมาช่วยงานกันได้ แต่คุณคิดสภาพแล้วกันกว่า แต่ละครึ่งแต่ละเสี้ยวเนี่ยคุณจะเอาอีโก้อัตตาออกไม่ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น Higher Self บอกเลยว่าอดีตอาจจะเคยมีมากกว่านี้ แต่มันไม่ได้ผลค่ะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันขณะเขาให้เสี้ยวของเขาหรือจิตวิญญาณของเขาที่ลงมาในโลกมนุษย์ที่เป็นมิติ 3 ให้มีแค่ 2 ภาคเท่านั้น หรือแยกแค่ครึ่งครึ่งเท่านั้นคือเป็น twin อะเป็นแฝดอะค่ะ twin flame twin แปลว่าแฝดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะมีมากไปกว่านี้ แค่ 2 พลังงานก็หนักหน่วงแล้วกว่าคุณจะ reunion ไม่ง่ายค่ะบอกเราจะเอาอีโก้อัตตากระเทาะนู่นนี่นั่นไปไม่ง่าย แต่ถ้ามีมากกว่านี้อาจารย์บอกเลยว่า reunion ยากมากแล้ว คุณจะตื่นรู้ยาก การเอาอีโก้อัตตาออกคิดดูแล้วกันนะปัจจุบันเนี่ยกว่าอาจารย์จะ reunion อ่ะมันทรมานมากเลยนะ กว่าจะเอากรรมในใจออกหรืออะไรต่างๆ ส่วน feminine อย่างที่อาจารย์บอกว่าคุณต้องรักและเงื่อนไขให้ได้ หรือว่าคุณต้องรักตัวเองให้ขั้นสุดอะกว่า masculine จะตื่นรู้หรือว่า reunion ได้ไม่ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นย้ำเลยว่ามีแค่ 2 คนเท่านั้นก็คือฝั่ง feminine และฝั่ง masculine ค่ะ ไม่มีมากไปกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะโปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด 2 กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส 1111 คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส 2222 การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ LINE ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ